เอาละครับผมการชนะเราต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้จะมารีวิวสลาตันอิบราฮิโมวิชเม็ดแดงเทนตัน over หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับผมนะ ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับสลาตันอิบราฮิโมวิกตัวนี้ผมแลกมาเพื่อเพื่อนๆโดยเฉพาะเลยครับผมนะ จริงๆอยากจะแลกแบ็คขวามาซะด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าอิบราเนี่ยคือแบบถ้าเกิดว่าให้ผมซื้อนะ ราคาผมแบบไม่ซื้อดีกว่า ราคามันแพงเกิน ผมก็เลยแลกมานะครับผมนะ ตัวนี้ผมแลกมานะฮะแต่ว่าแลกมาหลายสัปดาห์แล้วนะคนดูแต้มตีบวกแม่งเสือกไม่พอครับผมช่วงนี้นักเตะคือแบบเข้ามาเยอะแบบเข้ามาไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับผมนะถ้าผมรีวิวเม็ดแดงยังไงกราบขอประทานอภัยเพื่อนๆเวนาที่นี้ด้วยเพราะว่าผมหาแต้มตีบวกไม่ทันจริงๆเพราะ ไอ ดี เนี้ยมันเป็น ไอ ดี สายฟรีนะคนดูนะ ฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับผมการยิงหนึ่งร้อยแปดสิบสามการส่งบอลหนึ่งร้อยสามสิบแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามต้อนรับเจ็ดสิบแปดสร้างร่างกายหนึ่งร้อยห้าสิบสามส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วนะผมสำหรับตัวนี้เนาะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า ตัวนี้ถนัดแต่เท้าขวาเท้าซ้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานไปที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้เป็นตัว เอ ไอ ใหม่นะก็ดูอยากจะอัพอันไหนอัพได้เลย work rate เป็นสูงกลางนะฮะแต่ลงโคตรต่ำนะผู้ชมสำหรับสลาตันอิบราฮิโมวิชนี่ต่ำกว่ามาโกฟานบัตเทนนะก็ดูนะบัตเทนต่ำเท่าไหร่สลาตันต่ำกว่านั้นนะฮะมีทั้ง skill roulette ฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ยิงปั่นโค้งไอตัวนี้เนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นหน้าคู่อย่างเดียวเท่านั้นเลยหน้าเดียวถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆมันเล่นได้ทุกตัวแหละแต่ผมไม่แนะนำนะครับผมนะจากที่ลอง test มาแล้วนะทุกอย่างทุกตัวเลยเพราะว่าไอตัวมาโกฟานประเทศของผมอ่ะมันเป็นตัวที่ซื้อขายได้ส่วนสลาตันเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับผมนะผมจะขายฟานบาเทนไปใช้ตัวอื่นจริงๆมันก็ทำได้ใช่ไหมคนดูแต่ว่ามันไม่ work ฮะผมจับคู่กับฟานบาเทนเนี่ยดีที่สุดแล้วมันสลับกันขึ้นสลับกันลงครับผมอันนี้ก็คือ work สุดๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดู เอ ไอ ในโหมด Manager กันดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ แผนดีแผนเดิมของเรานะคนดูนะแผนหน้าคู่ฮะสี่สองสี่ผมชอบใช้แผนนี้นะครับผมนะสำหรับ ไอ ดี ลองเนาะ เนี่ยฮะแผนที่เราใช้ สี่ สอง สี่ ส่วนฝั่งตรงข้ามมาในแผน สี่ สาม สาม Attack ฮะโอ้โหรอบนี้เจอเดมเบเล่กับอาติซอนด้วยว่ะคนดู ฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนครับผม ฟานบาเทนอิบราฮิโมวิชเวลอน บอลอยู่ที่ยายาตูเล่ฮะปีแลส จ่ายมาที่ ฟานบาเทนปีแลส จ่ายมาตรงกลางฮะดีว่าปีแลสเนี่ยเป็นตัวที่แบบไม่ได้จบสกอร์บ่อยนะคนดูโอ้ย มันกระโดดเซฟอะไรขนาดนั้นวะน่ะมิลินฮะ ติดเซฟอีกแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม มิลินฮะใครแลกไว้นี่คือโคตรคุ้มเลยนะครับผมตอนนี้ราคาแม่งแพงมากเลยล่ะโขกไปหนึ่งทีเรียบร้อยมาโกฟานประเทศลูกกาอากาศนี้ดีจริงๆนะผู้ชมรอบที่แล้วที่ผมรีวิวไปเพื่อนๆน่าจะจำได้นะผมนะที่เพิ่งลงคลิปไปเนี่ยลูกกาอากาศของมาโกฟานประเทศเนี่ยบ่อยมากบ่อยจริงๆคนดูเนี่ยฮะจังหวะเตะมุมนะครับผมนะโขกดื้อๆเลยครับผมไร้ตัวประกบฮะแล้วก็จังหวะเทคตัวมงเนี่ยก็บ่อยด้วยนะคนดูนะบ่อยด้วยนะฮะแล้วก็จะเป็นจังหวะที่แบบ แบ็กซ้ายแบ็กขวาหรือว่าปีกเนาะเติมขึ้นมาเปิดให้ฟานประเทศมงเนี่ยก็เห็นบ่อยนะคนดูเกี่ยวได้ฮะรีเจม รีเจม กระชากขึ้นมาจ่ายมาที่อิบราฮิโมวิชโดนแบ็คเคนบาวเออร์ประกบติดอยู่จ่ายมาจังหวะนี้เบนเซม่าบอลอยู่ที่เดมเบเล่โทนี่โคส จ่ายกลับไปที่เดมเบเล่อ้าวแล้วจ่ายเสียฮะลิโอเฟอร์ดินานจ่ายกลับหลังมาเดเกอาบอลอยู่ที่กุนเตอร์ ยายาตูเล่ ยายาตูเล่กระชากขึ้นมาโดนแฮมซิกตามประกบอยู่แล้วปิดวิบาฮะเรียบร้อยโอ้โหตอนแรกนึกว่าปีแลสได้ซ้ำนะครับผมนะเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชนะท่านผู้ชมก็รอบที่แล้วนะครับผมนะเป็นฟานบาเทนที่ฉีกออกปีกบ่อยใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสลาตันที่ลงต่ำนะครับผมนะเนี่ยฮะมันก็จะมีบางครั้งบางทีที่สลาตันนะครับผมนะลงต่ำแล้วเป็นมาโกฟานบาเทนยืนค้ำเนี่ยนะครับผมสลับกันขึ้นลงดีมากเลยคนดูแล้วไอตัวปีแลสเนี่ยมันไม่ค่อยยิงนะคนดูนะสิบรอบยิงประมาณแบบ สองสามนัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสิบรอบยิงแค่สองสามรอบนะครับผมมันเป็นตัวสายเปิดบอลเอาง่ายๆสำหรับปีแลสนะครับผมนะแต่ว่าเป็นตัวที่เปิดบอลแม่นมากแล้วก็จังหวะการจบสกอร์เนาะจังหวะหลุดเดี่ยวเนี่ยก็ไม่ปล่อยโอกาสหลุดรอดนะคนดูนะปีแลสเป็นตัวที่แบบว่าไม่ชัวร์ไม่ยิงนะฮะไม่ชัวร์ไม่ยิง แกเรตเบล แบ็คเคนบาวเออร์โทนี่โครสจ่ายมาตรงกลางอ้าวจังหวะนี้ยังไงแฮมซิกโดนเกี่ยวยังได้อยู่ฮะริโอเฟอร์ดินานแกเรตเบลลีเจมโดนประกบติดอยู่สกัดทิ้งไปก่อนเอาชัวร์ฮะ โขกไปหนึ่งทียังได้อยู่ครับผม เวลอน เวลอนจ่ายกลับหลังมาฮะริโอเฟอร์ดินานบอลอยู่ที่จบครึ่งแรกสองประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ซัดไปแล้วนะครับผมนะสำหรับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะฮะแล้วก็มาโกฟานบาเทนนะครับผม ศูนย์หน้าของเราสองตัวจบสกอร์ไปแล้วคนละหนึ่งลูก แฮมซิกจ่ายมาที่อุสมานเดมเบเล่โดนตามประกบอยู่ฮะยังขึ้นไม่ได้ครับผมแล้วก็จ่ายกลับหลังไปฮะเบิร์นมาจังหวะนี้เดมเบเล่กระชากมาแล้วเกี่ยวได้ครับผมบาซายี่ บาซายี่โอ้โหเติมสูงว่ารอบนี้ จ่ายออกขวามาเวลอน จ่ายมาตรงด้านซ้ายที่ปีแลสแล้วหลุดแล้วครับผมจังหวะนี้ปีแลสโลแบร์ปีแลสเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์นะครับผมนะตอกฝาโลงเลยฮะตามยังไงก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับผมนาทีที่ห้าสิบแปดด้วยเนี่ยฮะจังหวะหลุดครับผมหลุดตรงๆแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับผมนะ ยิงด้วยซ้ายเข้าไปเลยท่านผู้ชมโอ้โหยิงด้วยเท้าข้างไม่ถนัดด้วยนะครับผมนะ เปลี่ยนตัวเลยฮะฝั่งตรงข้ามทนดูไม่ไหวท่านผู้ชม เดมเบเล่กุนเตอร์โทนี่โครส บอลอยู่ที่กลางสนามครับผมยังขึ้นไม่ได้ฮะฟอร์ลันเอาจ่ายเสียจังหวะนี้กุนเตอร์ จ่ายมาที่โรแบร์ปีแลสครับผมบอลอยู่ที่ยายาตูเล่ เทนอเล็กซานเดอร์อาโนยังตามประกบติดอยู่ครับผมนะตอนนี้อิบราฮิโมวิชกุนเตอร์สังเกตดูว่าเนี่ยเห็นไหมอิบรามันก็จะยืนต่ำนะคนดูนะยืนต่ำอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลย ต่ำมากต่ำกว่ามาโกฟานบาเทนด้วยนะครับผมนะมันก็เลยมีโอกาสแบบฉีกออกปีกบ้าง ได้จากลูกเก็บตกบ้างอะไรเงี้ยคนดู เนี่ยฮะ อิบราจะเป็นประมาณนี้ ส่วนมาโกฟานบาเทนเนี่ยจะอยู่สูงกว่านิดหน่อยนะครับผมนะจะอยู่สูงกว่านิดหน่อยในรอบที่แล้วที่ผมรีวิวมาโกฟานบาเทนก็เหมือนกันนะคนดูนะแต่เราไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวอิบบาเฉยนะฮะเพราะว่าเรารีวิวทางด้านของฟานบาเทนก็ต้องดูมาโกฟานบาเทนเป็นหลักอะเนาะ อ่ะบอลอยู่ที่เซบาสเตียนเวลอนครับผมตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระชากขึ้นมาจังหวะนี้โรแบร์ปิแลสจ่ายกลับหลังมาฮะยายาตูเล่บอลอยู่ที่เซบาสโอ้โหยิงไกลเลยฮะเกือบเข้านะผู้ชมเฉียดข้างเสาไปนิดเดียวครับผมเปลี่ยนตัวอีกแล้วฮะ เอามาเกวสลงแทนอเล็กซานเดอร์อาโนเลยครับผมตอนนี้ มิลินจ่ายมาที่บาซายี่บอลอยู่ที่ปิโล ปิโลจ่ายออกขวามาฮะ มาเกวส จ่ายมาตรงกลางที่กุนเตอร์บอลอยู่ที่โทนี่โครส โทนี่โครสจ่ายมาที่ปิโลแล้วจังหวะนี้ฟอร์ด ลันโดนจนได้ครับผมท่านผู้ชม ช่วงเก้าสิบนาทีฮะนาทีบาปครับผมท่านผู้ชม โดนจนได้ไง แต่ก็ตามไม่ทันอยู่ดีฮะ สามประตูต่อหนึ่งครับผมตีไข่แตกช่วงท้ายเกม โอ้โหหลุด ตามไม่ทันเลยฮะ แล้วก็น่าจะเป่าหมดเวลาเลยครับผมนะเรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของหลอดพลังงานกันหน่อยนะฮะสลาตันอิบราฮิโมวิชรอบนี้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผมนะรอบที่แล้วก็เหลือประมาณนี้แหละท่านผู้ชมสลาตันนะฮะลงต่ำก็จริงแต่ว่าหลอดพลังงานมันเหลือๆนะครับผมนะใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆอยู่แล้วนะครับผมท่านผู้ชม เนี่ยฮะยิงหกตรงกรอบห้าได้สามประตูก็ถือว่าไม่แย่นะคุณดูนะส่วนฝั่งตรงข้ามยิงหนึ่งฮะตรงกรอบหนึ่งได้หนึ่งประตูครองบอลเท่ากันความแม่นยำฝั่งตรงข้ามดีกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยฮะสลาตันอิบราฮิโมวิชฮะยิงไปหนึ่งลูกโอ้โหยิงคนละลูกเลยนะครับผมนะยกเว้นแกเรตเบลฮะ ไม่ธรรมดานะปีแรสแอสซิสต์ไปหนึ่งลูกยิงไปหนึ่งลูกด้วยนะ คร่าวๆประมาณนี้ใครอยากจะซื้อใช้งานก็แนะนำเลยนะครับผมนะใครที่เป็นแฟนผีเป็นแฟนอินเตอร์เป็นแฟนทุกทีมมาเอาง่ายๆนะครับผมนะสลาตันนี่แม่งอยู่หลายทีมซะเหลือเกินนะฮะลองไปดูประวัติของพี่แกฮะ พี เอส จี ก็อยู่เหมือนกันนะปารีสเซนต์แชร์แมงนะครับผมก็อยู่เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบอ่านักเตะอ่าเขาเรียกว่าหลายทีมนะครับผมนะ <laughs> ก็ก็จัดได้เลยพระเจ้าเขาเรียกว่าพระเจ้านะฮะ แหม The God The God อ่ะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมนะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆก็แล้วกันเนาะช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่านักเตะมันเข้ามาถี่เกินไปนึกว่าสองกิจกรรมเนี่ยก็น่าจะอยู่ตัวแล้วแหละนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกิจฉลองสองปีแล้วก็กิจอะไรต่างๆนานาเนาะแม่งเสือกมีกิจใหม่เข้ามาอีกไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่านะแต่ว่าจะพยายามเต็มที่นะครับผมนะอย่างถึงที่สุดนั่นแหละยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม